ที่รักคะ วันเนี้ย วันไข่ตกวันสุดท้ายแล้วนะคะ เรามา
พอเหอะ ผมเห็นคุณนับวันไข่ตกแบบนี้มา5 ปีแล้ว ก็ไม่เห็นจะท้องสักที ผมเบื่อที่จะทำเต็มทีแล้ว
โฟน คุณจะมาพูดกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ โฟน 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 ถ้าคุณไม่หยุด งั้นเราสองคนเลิกกัน
ถ้าคุณไม่กลับไปนอนในห้องเนี่ย ผมนี่แหละจะเป็นคนเลิกกับคุณ
นี่คุณ
คุณตื่นได้แล้ว สายแล้ว
นี่คุณหายโกรธฉันแล้วเหรอคะ
อืม ผมขอโทษด้วยนะเรื่องเมื่อคืนอะ
ฉันก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันนะคะ แล้ว นี่วันนี้คุณไม่ไปทำงานเหรอคะ
วันนี้ผมลา1 วันอะ
อ้าวเหรอคะ เอ๊ะ หรือว่า คุณไม่สบายหรือเปล่าคะ
ฟอง วันนี้เราไปหาหมอกันนะ
ที่รักคะ เราก็คุยเรื่องนี้กันแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แต่ถ้าคุณไม่ยอมไปตรวจเนี่ย แล้วเมื่อไหร่เราจะมีลูกด้วยกันสักทีอะ
คุณก็รู้ว่า ฉันเป็นโรคกลัวหมออ่ะ ไม่รู้ล่ะ ถ้าคุณรักฉันจริง เราเลิกพูดเรื่องนี้เถอะนะคะ นะคะ นะคะ
งั้นผมขอโทษด้วยแล้วกันนะ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะนี่ ปล่อยฉันนะ นี่ ไม่นะโฟนพาฉันไปจากที่นี่เถอะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นะ ฉันกลัว นะ
คุณไม่ต้องกลัวนะ หมอเข้าใจดี ไม่ได้น่ากลัวแบบที่คุณคิดหรอก
ใช่ครับ คนไข้ไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่เจ็บเลย
เชิญตรวจได้เลยครับหมอ
อืม งั้นเชิญคุณไปรอภรรยาที่ด้านนอกก่อนนะครับ
ครับหมอ
ไม่นะพาฉันไปออกจากที่นี่ที ไม่
ใจเย็นก่อนนะครับ มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
นี่หมอคะ หมอช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ช่วยอะไรเหรอครับ นี่หมอก็มีจรรยาบรรณนะครับ คุณมีอะไรก็พูดออกมาเลย
ก็ได้ค่ะ งั้นฉันขอถามหมอก่อนเลยนะคะ คุณหมอเคยมี แฟนหรือภรรยา หุ่นแบบฉันไหมคะ
เออ
คำตอบของคุณหมออ่ะ เรารู้กันแค่สองคนค่ะ คุณหมอไม่ต้องตอบก็ได้นะคะ เพราะว่าฉันเข้าใจ เอาเป็นว่า ถามคำถามอีกคำถามดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าฉัน ไม่ใช่ผู้หญิง คุณหมอว่าจะมีใคร หรือผู้ชายคนไหน รักฉันจริงหรือเปล่าคะ
ทำไมคุณถามแบบนี้ล่ะครับ
ก็ ฉันแค่อยากรู้ว่า จะมีใครรักฉันจริงหรือเปล่า ถ้าฉันไม่ใช่ผู้หญิงแท้
นี่คุณเป็น
ๆคุณหมอไม่ต้องตรวจฉันให้เสียเวลาหรอกนะคะ ฉันจะไปสารภาพเรื่องนี้กับแฟนฉันเองค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าหมอจะบอกคุณว่า ถ้ามีผู้ชายที่รับคุณได้ในสิ่งที่คุณเป็น คุณจะเชื่อหมอไหมครับ
แล้ว ถ้าหมออยากให้ฉันเชื่อ หมอช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ให้หมอช่วยอะไร บอกมาได้เลยนะครับ
ผมไม่เข้าใจเลยอะทำไมผลตรวจร่างกายของคุณถึงออกมาเป็นปกติดีทุกอย่าง แต่ ผมว่าพรุ่งนี้เราไปหาหมอคนอื่นกันดีกว่า
ฉันว่า หมอเขาดูเก่งนะคะ แถมหมอยังบอกฉันอีกว่า เราต้องลองอะไรดูใหม่ๆดูบ้างอะค่ะ เผื่อน้องเขาจะมา
หมอเขาบอกคุณแบบนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นคืนนี้เรามาลองทำอะไรใหม่ๆกันดูไหม
ค่ะ
มันร้อนงี้วะ ใครอ่ะ
คาร่าเองค่ะ
เธอมีอะไร
พอดีว่าคุณผู้หญิงบอกให้ฉัน
โอ้ยร้อน
คุณผู้ชายคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คุณผู้ชายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ปล่อยฉันนะคะ
น่ารักจังเลย อ้าวที่รัก ดูลูกเราก่อนสิคะ
ลูกฉัน ลูกฉันหายไปไหน ลูกฉัน
นี่มันคาร่านี่
เอาลูกฉันมานะ
นี่เป็นใครอ่ะ ออกไปเลยนะนางบ้า เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
พวกแกสองคนมันเลว พวกแก มันใจร้าย เอาลูกฉันไปได้ยังไงอะ
นี่ คาร่าที่เขาหายตัวไปก็เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้นี่เองเหรอคะ
คุณไม่ต้องกลัวนะ ผมจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำอะไรคุณกับลูกได้หรอก มีใครอยู่ข้างนอกบ้างครับช่วยด้วยครับนางบ้านี่มันจะมาขโมยลูกผมครับช่วยด้วยครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็นางบ้านี่สิครับหมอมันจะเอาลูกผมไปอะครับ
ไม่ แต่ฉันก็ไม่ได้บ้า เด็กคนนี้คือลูกของฉันอะลูกของฉัน
นี่แกจะบ้าเหรอเด็กคนนี้เป็นลูกของฉันต่างหากแกนั่นแหละที่ต้องออกไป คุณหมอคะ ช่วยพาผู้หญิงคนนี้ออกไปทีนะคะ
นี่ครับลูกของคุณ
นี่ หมอทำอะไรอะคะ
ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ หมอก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง หมอต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถทำตามที่คุณขอได้ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรม และผิดจรรยาบรรณของแพทย์นะครับ
ที่ผ่านมาคุณหลอกผมมาตลอดเลยเหรอ
เปล่านะ ฉันไม่ได้หลอกคุณนะ
นี่ครับ ผลการตรวจร่างกายของนายพนิธาภรรยาของคุณ
นี่คุณไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
คือว่าฉัน คือ
แล้วทำไมคุณต้องมาหลอกผมด้วยอ่ะ
ก็ฉันกลัวคุณไม่รักฉันน่ะ
ผมจะไม่รักคุณก็เพราะว่าคุณทำตัวแบบนี้นี่แหละ
ฟอน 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 ไม่จริง ไม่จริง ทำไมคุณถึงไม่รักฉัน ทำไม ทำไม ฟอน